เอาป๋าลงแกงก่อนเจ้า ป๋ามันนานสุกเนาะ มันนะเจ้าไผ่ชอบกินของขมเนาะ แกงมะระเจ้า แกงแบบบ้านๆเมืองเมืองเฮานี่แหละ แกงธรรมดาเนี่ยเนาะ เครื่องปรุงก็มีตะไคร้ ป้าดาวใส่ตะไคร้เยอะเนาะ หัวใหญ่ๆหัวหนึ่ง แล้วก็มีพริก ใจพริกหนุ่มเนาะ พริกขี้ขี้หนูก็ได้เจ้า ป้าดาวก็เอาผลกันเนาะ มีกะปิ เกลือ ข่าสองสามเว้น หอมแดงหอมขาว แค่นั้นนะเจ้า ตะไคร้ ข่า หอมแดงหอมขาว เกลือกะปิ ปลาร้า ตำรวมกันท่านเจ้า ถ้าไผ่มีป่าน้อยป่าซิวกุ้งสะเมาะในแกงเนี่ย มันเมืองนอกมันหาบะละขี้นกบะบะมีเนาะป้าดาวก็ซื้อมะระใหญ่นะกะมะระใหญ่เนี่ยเจ้าได้เยอะ มันก็ล้ำเหมือนกัน มันมีหลายพันธุ์เจ้า พันธุ์ขาว พันธุ์เขียว พันธุ์มน ป้าดาวก็เลือกเอาพันธุ์เขียวๆเนี่ย มันขมดีเอียกะ ป้าดาวชอบกินของขมเนาะ สมัยหนุ่มๆสาวๆก็บ่กินเจ้าของขม เสลียมขี้เหล็กนี่ชอบป้าดาวนี่นะ แต่เมืองนอกมันหากินยากเนาะ ต้องสั่งเอาติดร้านไทย ยกเว้นหางหวายเจ้าป้าดาวบ่กิน <laughs> ของขมทุกอย่างนะ หางหวายป้าดาวบ่กิน เคยชิมดูแล้วมันกินบ่ได้เจ้า โอ้ยมันขมเกินเลยนะ พยายามจะหัดกินแล้วนะ เวลาไปบ้านนะ เมืองนอกแต่บ่มีขาย มาร้านนี่มีกะ เอาแกงใส่ปลาอร่อยนะเจ้า ตอนแกงจะไปผังปรุงเค็มเนาะ กำเดียวน้ำแกงมันแห้ง น้ำแกงมันแห้งงวด มันจะเค็มทีหลัง ความเผ็ดก็แล้วแต่ชอบ จะได้ก็อันตำเวลาตำก็เน้นตะไคร้เยอะๆเจ้าใส่ตะไคร้เยอะๆเพราะมันใส่ป่าเนาะ จะไคร้อะ <laughs> ใส่จะไคร้เยอะๆเพราะมันใส่ป่าอีกอะ ถ้าป่าตัวใหญ่ก็เอาป่านิ้นก็ได้บ้านเฮาอะ ป่านิ้นปลาดุกปลาลิมปลาซ่อนแล้วแต่ แต่ป้าดาวไปซื้อปลาไทยน้อยมาเนาะ ปลาที่เพิ่นกินดีป่ะเจ้าเนี่ยแต่มันตัวน้อย ป้าดาวซื้อมาสามตัว แล้วก็เอามาใส่ในตัวหนึ่งเนาะ สามตัวสี่ตัวก็ฮะ มันอยู่ในแพ็คเดียวกันเนาะ ปลาตัวใหญ่ก็แกงปลาก่อน เอาบัลละใส่ทีหลังเพราะบัลละที่ใส่กำเดียวมันก็สุกแล้ว ถ้าเอาใส่ตัวปลานี่แล้วบัลละมันก็จะเละอีกเนี่ย แต่ถ้าเป็นปลาน้อยนี่นะเจ้า ปลาซิวกุ้งนี่นะแกงบัลละก่อนเนอะ เพราะปลาน้อยมันปันสุกเนาะ หรือว่าจะเอาใส่พร้อมกันก็ได้ก็แล้วแต่ ถนัดไปถนัดมันเนาะ ป้าดาวก็อยากอยากกินปลาแอบปลาแหนบปลาซิวกุ้งอย่างเนี้ยอยากแต่เมืองนอกมันหากินยาก เวลาเปิ่นเอามาขายมันก็แพงแพงราคาเต่าปลาใหญ่เลย ขายเป็นขีดด้วยนะ ขีดหนึ่งร้อยปลายร้อยปลายอ่ะถ้าป้าดาวจะเอามาแอปป้าดาวก็ต้องซื้อมาเป็นพันๆนะเจ้า ห้าขีดนี่ป้าดาวยังแบบปอกินเลยมันน้อย ป้าดาวกินข้าวเยอะ กินกับเยอะเนี่ยข้าวได้เอาไปเยอะ แหมขีดเดียวมันจะเยอะแล้วเจ้าน้อยเดียว ตอนนี้ก็กินปลาตัวใหญ่ไปก่อน แกงมะระนี่นะป้าดาวถึงใส่น้ำเยอะแล้วโอ้น้ำแกงมันจะหวานเนาะ ใส่น้ำเยอะน้ำน้อยมันเป็นอย่างละขนาดเราปรุงมันจัด มันเหลือในหม้อก็จะไม่อย่างเอาทิ้งเหรอกะ ดีกว่าน้ำมันแห้ง มะระนี่นะมันเป็นแก่นตะกี้มันก็ป้าดาก็พาโคบทีนี้ก็เอาจ้อนขูดเอาเมล็ดในมันออก แล้วก็ปาดสิ้นพอคำเอาไปล้างน้ำห้าหกน้ำล้างเอาผุนแล้วอย่างมันออกกันเนาะ ป้าดาวแกงเหมือนขนาดน่ะป่าเนี่ย ป้าดาวปิดโทรศัพท์ว่าทำปิดโทรศัพท์โอ้มันก็ถ่ายเหมือนขนาดกะเจ้า แกงมะระใส่ปลาแกงมะระใส่ปลา ป้าดาวขอปรุงรสด้วยเกลือเนาะ ตะกี้ก็ใส่แล้วผ่องแล้ว <coughs> ทำกับข้าว เขาปรุงรสด้วยเกลือมันจะหวานเจ้าน้ำแกงเนี่ย ใส่ปลาแล้วมันบักคาวด้วย ถึงจะเป็นปลาทะเลแต่ป้าดาวต้องสอบทำกับข้าวใส่เกลือเนาะ ซื้อมาแกงกันดูเจ้ามะละ ถ้าอยู่กันด้วยกันสามคนนะเจ้ามะละคนแก่นจับพอดีอะ <laughs> ถ้ามันแก่นบอกอย่างป้าดาวนี่นะ กินไปแล้วก็ได้มันติดติดลม ถ้ากินข้าวไปเยอะก็ประมาณสองแกน ข้าวในหม้อก็จะไม่อย่างเจ้าเอาไว้กินขาดหน้า อันนี้ป้าดาวอย่างน้อยก็ได้สองถ้วยอันเนี้ย ยังพอป้าดาวตัดอันป่าสองสองสิ้นท่านแล้ว สองสิ้นแกงสองถ้วย แต่ถ้าถ้วยใหญ่ๆถ้วยหมกก๋วยเตี๋ยวก็ได้ถ้วยเดียวเนี่ย มันจะเต็มหม้อแล้วเจ้านี่ครึ่งเดียวแล้วก็มาหม้อนี่เป็นหม้อน้อยนะเนี่ย บะละมันแกนเดียว ถ้าถ้วยใหญ่ๆตักเต็มถ้วยก็ได้ถ้วยเดียว ทำกันดูเจ้า แกงเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้าแกงมะระได้ถ้วยพอดีเลย บ่เหลือสักน้อยเหลือแต่หน้ามันปากหนึ่งเจ้าในหม้อเนาะเนี่ยได้ถ้วยเดียวเนี่ย ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้าป้ากันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยเน้อจำได้ผ่านคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ